สองคนนี่ไปไหนกันน่ะ
ก็ตัดภาพมาที่ตอนเย็นเลยนะครับ
นะ
ก็มาดูแล้วครับ เรามาดูรอบของเรากันนะครับ ว่ามันจะมีปูหรือเปล่านะครับ ก็น้ำทะเลก็ขึ้นมาแล้วนะครับ น่าจะท่วมหลังรอบแล้วครับ มีไหมครับ
เป็นลูกปู
อ๋อ นี่ครับ มีนะครับ ปูครับ แต่เป็นลูกปูนะครับ ลูกปูดำครับ ไซส์นี้ก็เอาไปขุนนะครับ เอาไปเลี้ยงในบ่อเลี้ยงได้นะครับ ได้อีกแล้วครับ ลูกนี้ก็อีก2ตัวครับ โอ้โห ลูกนี้ครับ2ตัวเลยครับ มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นปูเล็กตัวหนึ่งฮะ2ตัวครับ